ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง หนึ่ง ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี หนึ่งห้าหนึ่ง แปดหกหก สามสามสองแปด คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ข้อสอง ข้อสองเนี่ยเขาให้ข้อมูลมา โดยที่เขาบอกว่าอิเล็กตรอนในอะตอมที่สถานะพื้นเนี่ยจะจัดเรียงอยู่ในออร์บิทัลที่ระดับพลังงานต่ำสุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะ แต่เมื่อมันได้รับพลังงานมากพอเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปอยู่ในสถานะกระตุ้น โดยที่จะเป็นหนึ่งเวเลนซ์อิเล็กตรอนที่จะถูกเปลี่ยนไปอยู่ในออร์บิทัลที่มีระดับพลังงานที่สูงขึ้นเนาะ โดยที่ข้อนี้เนี่ยเขาก็ถามว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนในสถานะพื้นแล้วก็สถานะกระตุ้นของอะตอมที่ต่างกันเนี่ย ในข้อใดอ่ะถูกต้อง ก็ย้ำเนาะว่าเป็นอะตอมที่ต่างกัน อันดับแรกเนี่ย ข้อนี้ใช้เกี่ยวกับเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อย เราก็ต้องจัดเรียงให้ถูกต้องก่อน หลังจากนั้นเราก็นำมาเทียบกับใน choice ว่ามันจัดเรียงได้ถูกหรือไม่ โดยที่ถ้าเป็นสถานะกระตุ้นเนี่ยเราก็ต้องดูเงื่อนไขก็คือหนึ่งเวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปอยู่ในออร์บิทัลที่มีระดับพลังงานสูงขึ้นเนาะ ตัวเวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยมันหมายความว่ามันเป็นอิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับ พลังงานหลักนอกสุด หรือว่าเรียกว่า shell นั่นเอง เราจะได้ว่าค่า n เนี่ยจะต้องมีค่ามากที่สุดเนาะ โดยที่ค่า n เนี่ย ก็คือสื่อถึงระดับชั้นพลังงานหลัก แล้วก็ดูได้จากตัวข้างหน้าออร์บิทัล อย่างอันเนี้ยหนึ่งก็แปลว่าอยู่ในระดับพลังงานหลักที่หนึ่ง n เท่ากับหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นสอง สาม แล้วก็สี่เนาะ แล้ว เราก็จะต้องดูเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนในสถานะพื้นก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะจัดเรียงยังไง อันนี้ก็คือพี่จะไล่แบบเป็นอันใหญ่ๆแล้วก็ค่อยมาไล่ดูทีละข้อเนาะ อย่างในข้อนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง แล้วก็ สาม ดี สิบ สำหรับข้อนี้เราจะไล่ถึงเท่านี้เนาะเพราะว่าระดับชั้นพลังงานสูงสุดในข้อนี้เนี่ยคือ สาม ดี เลยที่อ่าการเรียงอันเนี้ยมันก็จะมาจาก ที่เป็นแนวทะแยงเนาะก็คือ ชั้นแรกเนี่ยจะมีแค่ หนึ่ง เอส ชั้นที่สองจะมี สอง เอส กับ สอง พี ระดับชั้นพลังงานที่สามก็จะมี สาม เอส สาม พี แล้วก็ สาม ดี แล้วก็ สี่ เอส สี่ พี สี่ ดี สี่ เอฟ เราจะได้ว่าเวลาเรียง พลังงานเนี่ย ก็จะไล่ตามแนวเส้นทะแยงมุมอย่างนี้เนาะ สำหรับสามเส้นหลังเนี่ยก็จะมีตัว ห้า เอส แล้วก็เออระดับชั้นพลังงานอื่นๆต่อไปด้วยเนาะ พี่ก็จะเริ่มจากการเทียบสถานะพื้นก่อนเนาะว่าเออมันจะเรียงมาจากออร์บิทัลที่ระดับพลังงานต่ำสุดก่อน อย่างข้อหนึ่งเนี่ยก็เรียงได้ถูกต้องแล้วเนาะก็คือเรียงมาจาก หนึ่ง เอส เต็มแล้วก็ค่อยบรรจุ สอง เอส แล้วก็บรรจุ สอง พี อันนี้ก็ตรง สอง พี เนี่ยบรรจุไม่เต็ม แต่ว่าเออเราก็เรียงตามลำดับมาก็คือบรรจุในระดับพลังงานต่ำสุดให้เต็มก่อน ดังนั้นข้อหนึ่งเนี่ยก็ถูกเนาะ สำหรับข้อสองเราจะเห็นว่ามันยังบรรจุไม่เต็ม หนึ่ง เอส แล้วมันก็ขึ้นมาเป็น สอง เอส เลย ดังนั้นข้อนี้เนี่ยก็เลยผิด มันจะต้องจัดเรียงในสถานะพื้นแบบนี้ ต่อมาข้อสามเป็นการจัดเรียงแบบย่อ ก็คือเราจะใช้ แก๊สเฉื่อยเนี่ยมาแทน ระดับชั้นพลังงานจนถึง จบ P เนาะ อย่างอาร์กอนเนี่ยมีเลขอะตอมเป็น สิบแปด ก็คือจะตัดตรง สาม พี ตรงนี้ ก็จะขึ้นมาเป็น สี่ เอส แล้วก็ สาม ดี เนาะ แต่ในข้อนี้เนี่ย เออเขาเขียน D ก่อนก็ได้ เพราะว่าเขาอาจจะมองว่า ระดับพลังงานหลักของ D เนี่ยมันเป็น สาม มันอยู่ต่ำกว่า เขาก็เลยเอามาขึ้นก่อนเนาะ อันนี้ก็ไม่ส่งผลอะไร ตรง สี่ เอส สอง เนี่ยบรรจุเต็มแล้ว เราค่อยบรรจุ สาม ดี อันนี้ก็ถูกต้องแล้วเนาะ ข้อสี่ ก็ไล่มา หนึ่ง เอส สอง เอส สอง พี แล้วก็ สาม เอส ทุกตัวเนี่ยบรรจุเต็มหมด ก็แปลว่าถูกต้องแล้ว ข้อห้า ก็เป็นอาร์กอนเหมือนกัน แล้วก็เป็น สาม ดี สอง แล้วก็ สี่ เอส หนึ่ง ข้อนี้เนี่ยผิดเนาะ เพราะว่ามันยังบรรจุไม่เต็ม สี่ เอส มันควรจะบรรจุเป็น สี่ เอส สอง แล้วก็เป็น สาม ดี หนึ่ง แต่ความจริงแล้วอ่ะ มันก็สามารถเป็น สี่ เอส แล้วก็บรรจุ สาม ดี ไม่เต็มได้เนาะ อันนี้เนี่ยกรณียกเว้นเนี่ย ก็มีพวกโครเมียม ที่มีเลขอะตอมเป็น ยี่สิบสี่ แล้วก็ copper ที่มีเลขอะตอมเป็น ยี่สิบเก้า อย่างตัวโครเมียมเนี่ยจะจัดเรียงเป็นอาร์กอน แล้วก็ สาม ดี ห้า กับ สี่ เอส หนึ่ง อันนี้เดี๋ยวพี่ขอเขียนเรียงแบบปกติเนาะ ก็คือจะเขียนเรียงเป็น สี่ เอส หนึ่ง ก่อนแล้วค่อย สาม ดี ห้า ส่วนตัว copper เนี่ยจะเรียงเป็นอาร์กอน แล้วก็ สี่ เอส หนึ่ง แล้วก็ สาม ดี สิบ ที่เป็นเห็นเนี้ยก็เป็นเพราะว่าการจัดเรียงแบบ half fill ใน orbital กับ full fill เนี่ย มันก็จะมีความเสถียรมากกว่า แทนที่มันจะเป็น สี่ เอส สอง แล้วก็ สาม ดี เก้า หรือว่า สี่ เอส สอง กับ สาม ดี สี่ เนาะ ใน orbital D เนี่ยมันมีทั้งหมด อ่า ห้าช่องแบบนี้เนาะ ดังนั้นถ้าเต็มสิบเนี่ยก็เป็นแบบนี้ หรือว่าถ้าเป็นห้าที่เป็น half fill ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมาก็เราพิจารณาสถานะพื้นหมดแล้วเนาะ เราก็จะตัดช้อยข้อสองกับข้อห้าไป ต่อมาเรามาดูในสถานะกระตุ้นบ้าง ก็ข้อนี้เนี่ย ข้อหนึ่งเราจะเห็นว่า หนึ่ง เอส สอง บรรจุเต็ม สอง เอส สอง บรรจุเต็ม แต่ สอง พี เนี่ยยังบรรจุไม่เต็ม ซึ่งหายไปสี่ตัวเนาะ ถึงจะเต็มหก แต่ว่ามันขึ้นมา สาม เอส แล้ว ซึ่งมัน อ่า มี สาม เอส เนี่ย ทั้งหมดมีสองตัว แสดงว่ามันเกิดการกระตุ้นจาก สอง พี มาสองตัว ซึ่งอันนี้ก็จะขัดแย้งกับนิยามที่เขาให้มาเนาะว่ามันจะต้องเป็นแค่หนึ่งเวเลนซ์อิเล็กตรอนที่เปลี่ยนไปอยู่ในออร์บิทัลที่มีระดับพลังงานสูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยข้อเนี่ยก็ควรเป็น สอง พี สาม แล้วก็ สาม เอส หนึ่ง เนาะถึงจะเป็นสถานะกระตุ้นที่ถูกต้อง ต่อมาเรามาดูข้อสอง หนึ่ง เอส สอง เอส สอง พี สาม เอส อันนี้บรรจุถูกต้อง แต่ว่าตัว สาม พี เนี่ยมันบรรจุแค่ห้าเนาะ แล้วก็ สี่ เอส เนี่ยมีหนึ่งตัว แสดงว่ามันกระตุ้นมาหนึ่งตัว อันนี้ก็ตรงตามนิยามเนาะว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันเคลื่อนที่จากระดับพลังงานไปยังระดับพลังงานที่สูงกว่า ก็ตัวนี้ก็เป็นเวเลนซ์อิเล็กตรอนเนาะ ดังนั้นก็ ถูกต้อง แต่ว่าเออตรงสถานะพื้นมันผิดไปแล้วก็เลยไม่ได้ตอบข้อสอง ต่อมาข้อสาม หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สาม เอส สอง เราจะเห็นว่ามันข้าม สอง พี ไป แสดงว่า กระตุ้นจาก สอง พี มา สอง อิเล็กตรอน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็จริง แต่ว่ามันกระตุ้นมาสองอิเล็กตรอนเนาะ ดังนั้นอันเนี้ยเนี่ยก็ผิดนิยามเหมือนกัน ก็เลยได้ว่าข้อนี้ผิดเนาะ มันควรจะเป็น สอง พี หนึ่ง แล้วก็ สาม เอส หนึ่ง ต่อมาข้อสี่ ก็ หนึ่ง เอส สอง เอส สอง พี สาม เอส อันนี้ก็บรรจุเต็ม หลังจากนั้น สาม พี เนี่ยมันบรรจุแค่ห้าตัว แล้วมันข้ามไป สี่ เอส หนึ่ง ตัว ก็แสดงว่ามันถูกกระตุ้น มาหนึ่งอิเล็กตรอน ซึ่งก็เป็น เวเลนซ์เนาะ เพราะว่าค่า n เนี่ยมันสูงสุด ข้อนี้ก็เลยเป็นข้อที่จัดเรียงสถานะกระตุ้นได้ถูกต้องแล้ว ส่วนข้อห้าเนี่ย อันนี้ หนึ่ง เอส เต็ม แล้วก็ สอง เอส เต็ม มันจะไม่ใช่สถานะกระตุ้นเนาะ ก็คือไม่มีตัวไหนถูกกระตุ้น ข้อนี้ก็เลยเป็นข้อที่ผิด โดยที่มันควรจะจัดเรียงเป็น สอง เอส หนึ่ง แล้วก็ สอง พี หนึ่ง หรือว่าบางทีมันก็อาจจะข้ามไป สาม เอส ก็ได้เนาะ ดังนั้นหลักๆข้อนี้เนี่ย คีย์สำคัญก็คือเราจะต้องจัดเรียงอิเล็กตรอนในสถานะพื้นแบบปกติก่อน แล้วเราค่อยนำมาเช็คกับเงื่อนไขว่า มันเป็นสถานะกระตุ้นเนี่ย มันจัดเรียงได้ถูกต้องหรือไม่ แล้วก็ดูเรื่องสถานะพื้นของแต่ละช้อยด้วยเนาะ ก็ข้อนี้จะมีหลักการประมาณนี้ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อสี่นั่นเองเป็นข้อที่จัดเรียงได้ถูกต้องทั้งในสถานะพื้นแล้วก็สถานะกระตุ้นเนาะ
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ